คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะวันนี้ชวนทุกคนมา ดูกันว่าบางคนมีความรักอยู่แล้ว แล้วก็สับสนกังวลใจว่าอยากรู้ว่าจะคบกันไปได้นานหรือเปล่านะ เดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือก2กองแล้วกันนะ อ่ะเป็นกองที่1กับกองที่2นะคะ มาดูกันว่าจะคบกันไปได้นานหรือเปล่านะ หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิ นะจะรักกันไปได้นานไหมนะ คิดถึงหัวข้อนี้คิดถึงหน้าเขานะ จากนั้นค่อยๆลืมตาแล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดบางคนสับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองก็คือฟังทั้ง2กองไปได้เลยนะ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอสส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยนะ เริ่มต้นจากกองที่1ก่อนมาดูกันว่า จะรักกันไปได้นานหรือเปล่านะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ดูจากพลังงานนะต้องบอกว่าทั้งคุณและเขาต่างก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าจะมีคนเข้าหาเยอะมีคนให้ความสนใจเยอะแต่ต้องบอกเลยคุณเองก็มีความมั่นใจในตัวเองนะรู้คุณค่าของตัวเองเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะอาจจะคบกันไปได้นานไหมเดี๋ยวลองมาดูกัน ดูจากพลังงานเนาะเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีนะ คุณก็อาจจะอยากอยู่กับตัวเองนะตัวเขาอาจจะต้องการความใส่ใจจากคุณในขณะที่บางครั้งบางทีคุณอยากได้ความใส่ใจจากเขาแต่เขาก็อาจจะไม่ว่างมันเหมือนเวลาว่างไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่หรือเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองและยังช่วงเวลานี้มันเหมือนจังหวะล็อกอะไรต่างๆมันไม่ค่อยตรงกันอะเนาะมันเหมือนกับไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่มันก็เลยทำให้คุณกังวลหรือเปล่านะ จะมี จะรักกันไปได้นานไหมเรามาดูสิ ถามว่าจะรักกันไปได้นานไหมต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเคลียร์ตัวเองได้ขนาดไหนหรือเป็นไปได้ว่า เข้าใจกันมากขนาดไหนนะอาจจะต้องมีการพูดคุยกันนะแล้วก็ให้เวลา กันและกันมันเหมือนกับว่า ต่างคนต่างยุ่งแหละเนาะต่างคนต่างมีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายนะ ถ้าเราเข้าใจกันมากพอถ้าเรา ถ้าเราเข้าใจกันมากพอแล้วก็ พยายาม คนละครึ่งทางอ่ะมันมีโอกาสไปได้นะคะมีโอกาสไปได้ เนี่ย มันมีโอกาสที่จะไปแบบ ขยับขยายเติบโตความสัมพันธ์อยู่แล้วนะมันมีโอกาสที่จะไปกันได้ยาวๆอยู่แล้วแค่แบบว่าค่อยๆเข้าใจกันแต่ดูจากพลังงานต้องบอกว่า มันเหมือนกับสลับกันนะเนาะมันก็เหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะเข้าใจกันดีนี่แหละ เห็นไหม ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรค่ะนะดูจากพลังงานต้องบอกเลยว่าทั้งคุณและเขามันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่เป็นปัญหาอุปสรรคแบบเล็กๆน้อยๆมากเลยคือ นะหนึ่งคือต้องบอกว่าคุณข้อดีคือคุณค่อนข้างเข้าใจแล้วก็รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าอย่างไรนะรู้ว่าตัวเองมีดียังไงตัวเขาก็มีเขาก็รู้ว่าเขามีดียังไงมีคุณค่ายังไงต่างคนต่างแบบ ไม่ใช่คนที่จะมารอใครมาเติมเต็มแต่ว่าต่างคนต่างพยายามเต็ม คือพยายามทำให้ตัวเองอะเต็มด้วยตัวเองแล้วก็มาอยู่ด้วยกัน แต่บางครั้งบางทีก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเราก็มนุษย์เนาะมันก็มีเหมือนกันที่มีอารมณ์แบบว่า อยากได้ความรักเนาะอยากให้สนใจหน่อยอยากให้แคร์หน่อยอยากได้นู่นได้นี่หน่อยนะมันก็มีเหมือนกันที่อาจจะแบบฝ่ายหนึ่งขออีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมที่จะให้หรือแบบ รู้สึกงอนๆนอยๆแต่ก็ผัดกัน ง้อผัดกันงอนนะมันเหมือนกับว่าคุณก็พยายามที่จะผัดกันง้อผัดกันงอนทำให้ความรู้สึกมันดีขึ้นนะบางครั้งบางที อาจจะมีบ้างที่รู้สึกเบื่อๆขึ้นมานะเหนื่อยๆขึ้นมานะแต่ว่าก็ไม่ได้ไปไหนอ่ะมันเหมือนกับว่าอาจจะเป็นแค่จังหวะเวลาหรือว่าเป็นช่วงเวลาความรู้สึกนั้นแค่นั้นเองสุดท้ายถามว่าจะไปกันได้ยาวๆไหมจะรักกันไปได้นานไหมดูจากพลังงานก็ต้องบอกเลยว่ามันมีโอกาสไปได้นานมีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะเติบโตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มีความมั่นคง นะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในความรักความผูกพันความรู้สึกค่ะเพราะฉะนั้นแล้วถามว่าคนที่เลือกกองที่1จะรักกันไปได้นานไหมต้องบอกว่ามีโอกาสรักกันไปได้นานแน่นอนนะขอให้ รักษาความเข้าใจกันแบบนี้นะพูดดีคิดดีทำดีต่อกันต่อไปเรื่อยๆก็มีโอกาสที่รักจะมั่นคงไปเรื่อยๆนะเมื่อต่างคนต่างเข้าใจกันแบบนี้ความรักไปได้ดีอย่างแน่นอนนะคะโอเคค่ะอ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่2นะ คนที่เลือกกองที่2มาดูกันว่า จะรักกันไปได้นานไหมเนาะ ใบแรกมาเลยก็แสดงว่าทั้งคุณและเขาต่างที่มีแรงดึงดูดด้วยกันนะ เหมือนกับว่ามีทั้งความรักความหลง ความรักใคร่ ในตัวกันและกัน แต่มันเหมือนกับอยู่ห่างกันเนาะนะมีอุปสรรคเรื่องของระยะทางหรือเปล่าหรือว่าอยู่ไกลอยู่คนละที่อยู่ต่างถิ่นต่างที่เป็นชาวต่างชาติหรือว่าอยู่กันคนละประเทศอยู่กันคนละจังหวัดเป็นไปได้หมดเลยนะมันก็เลยทำให้คุณกังวลตรงนี้ละมั้งที่มันมีความห่างไกลกันหรือบางครั้งบางทีก็รู้สึกว่าเข้าไม่ถึง โอ้โห ดูจากพลังงานถ้าผ่านปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้มีโอกาสที่จะไปกันได้ยาวๆเลยค่ะ นะต้องบอกว่าความรักความผูกพันมันมีความรู้สึกดีๆมันมีต่อกันนะมันมีแค่ระยะทางที่กั้นแค่นั้นเองซึ่งแก้ไขได้อะมันแก้ไขได้นะคะถ้าแก้ไขได้เนี่ยต้องบอกเลย จะอยู่กันไปได้ยาวๆแต่ถ้าเกิดว่า ไม่เข้าใจกันชวนกันทะเลาะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์จะแตกหักได้นะเนาะ มันเหมือนกับว่าปัญหามันเล็กนิดเดียวดูจากพลังงานอ่ะ มันสามารถไปต่อได้นะคะ มีโอกาสที่จะ ไปต่อได้ เนี่ยมีโอกาสที่จะไปต่อได้ยาวๆค่ะต้องบอกเลยคนที่เลือกกองที่2นี้นะจริงๆแล้วเนี่ยคุณทั้งคุณและเขามีความรู้สึกดีๆต่อกัน มากๆเลยมีความรู้สึกดีๆต่อกันมีความ รักมีความ หลงไหลในตัวกันและกันมากๆเลยแต่ว่าอยู่ห่างไกลกัน อยู่คนละที่คนละทางมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคหรือปัญหาแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันแก้ไขได้นะก็ลองปรับจูนค่อยๆ ถ้าแก้ปัญหาอุปสรรคข้อนี้ไปได้คือต้องบอกเลยอยู่กันได้ยาวเลยอะยาวมากไปจนถึงแบบแก่เฒ่านะไปได้ถึงขนาดนั้นเลยแต่ถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นไปได้ว่ามันแตกหักได้คือดูจากพลังงานเนี่ยต้องบอกว่าทั้งคุณและเขาต่างก็รักกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอาจจะต้องแก้ไขปัญหาอุปสรรคในเรื่องของความห่างไกลหรือว่าการที่บางครั้งบางทีมีโลกส่วนตัวกันมากเกินไปหรือว่ามีอะไรบางอย่าง กั้นขวางอ่ะถ้าเกิด เอาปัญหาอุปสรรคเหล่านี้ออกไปได้ก็คือสามารถไปกันได้ยาวๆเลยคือต้องบอกว่าเผลอๆคนกองนี้คือต้องบอกว่าเกิดมาคู่กันก็เป็นไปได้นะเกิดมาเพื่อที่จะอยู่กันไปยาวๆเพียงแต่ว่าต้องผ่านปัญหาอุปสรรคนี้ไปให้ได้คือมันเป็นบททดสอบถ้าคุณผ่านไปได้มันก็จะไปกันได้ยาวแต่ถ้าเกิดคุณผ่านไม่ได้นั่นหมายความว่าโอเคต้องจบแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดอยากจะไปกันได้ยาวๆลองหา solution หาหนทางเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะหรือว่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นให้มันคลี่คลายให้มันผ่านพ้นไปได้มันแก้ได้นะมันแก้ได้แค่ บางเรื่องอาจจะต้องรอเวลา ที่เหมาะสมหรือว่าต้องอดทนต้องทำความเข้าใจกันมากๆคือดูจากพลังงานมันแก้ไขได้นะสำหรับคนที่เลือกกล่องเนี้ย แล้วก็มีโอกาสที่จะไปกันได้ยาวๆเลยด้วยเพราะว่ามีความรักความรู้สึกดีๆต่อกันมากมายเหลือเกินเพียงแต่ว่ามันมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาถ้าคุณไม่ท้อไปก่อนถ้าคุณไม่ถอดใจไปก่อนถ้าคุณไม่นอยไปก่อนมีโอกาสเหลือเกินว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้วก็มีโอกาสรักกันไปได้นานๆเลยทีเดียวนะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะเป็นอย่างไรกันบ้างคะตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะแล้วก็ใครอยากจะดูส่วนตัวทักมาได้เลยนะแล้วก็อยากดูหัวข้ออะไรเพิ่มเติมหรืออยากให้ทำหัวข้ออะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะหมอจะได้ทำให้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย